กาลครั้งหนึ่งณคืนเดือนเพ็ญพระจันทร์กลมโตสวยที่ป่าแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นกล้วย ได้มีผีน้อยที่สิงอยู่ในต้นกล้วยนามว่าน้องตานีปรากฏร่างขึ้น เดินไปเดินมาด้วยความตื่นเต้น ตื่นเต้นจังเลย วันนี้น้องตานีจะได้ไปโรงเรียนผีวันแรก คุณพ่อพระภูมิบอกว่าเดี๋ยวคุณยายสปีดจะมารับน้องตานีไปโรงเรียนผีแล้วล่ะ
หนูตานีใช่ไหม ยายสปีดมารับไปโรงเรียนแล้วนะ ไปกันเร็ว
ในพริบตาที่คุณยายสปีดจับมือน้องตานี รู้ตัวอีกทีก็มาถึงโรงเรียนผีแล้ว ยายไปรับคนอื่นอื่นก่อนนะ ว่าแล้วยายสปีดก็ทิ้งให้น้องตานียืนอยู่หน้าโรงเรียนคนเดียว น้องตานีเลยหันซ้ายหันขวาหาคนถามทาง ก็เจอผีน้อยลอยมา ขอโทษค่ะคุณผีน้อย ช่วยพาน้องตานีไปห้องเรียนได้ไหมคะ แต่ทันทีที่น้องตานีเข้าไปใกล้ผีน้อย ผีน้อยก็รีบบินหนีเธอไปทันที ทิ้งให้น้องยืนงง อ้าว ทำไมถึงหนีหนูล่ะ ผีน้อยเขาขี้อายน่ะ ไม่กล้าคุยกับใคร มีปีศาจจิ้งจอกมาตอบข้อสงสัย อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ปีศาจจิ้งจอก น้องตานีเพิ่งมาเรียนที่นี่เป็นวันแรกค่ะ เรียกพี่จิ้งจอกเฉยๆก็ได้ ยินดีที่รู้จักนะครับ น้องตานี ปะ ไปห้องเรียนกัน เดี๋ยวพี่แนะนำเพื่อนๆให้นะ แล้วทั้งสองก็เข้าไปในโรงเรียน ข้างในมีห้องเรียนที่มีเหล่าผีน้อยมารอเรียนกันอยู่หกตน คือมนุษย์หมาป่า ผีกองกอย น้องกุมาร ผีกระสือ ผีตุ๊กตา และซอมบี้ ระหว่างที่พวกเขากำลังคุยทำความรู้จักกัน ก็มีอาจารย์แม่มดเข้ามา Welcome to Little Ghost School โรงเรียนผีน้อยเพื่อนรัก ยินดีต้อนรับเหล่านักเรียนผีน้อยที่น่ารักของอาจารย์แม่มดนะคะ อาจารย์แม่มดเป็นเจ้าของโรงเรียนผีน้อยนี้เองค่ะ สร้างโรงเรียนนี้มาเพื่อให้เหล่าผีน้อยที่น่ารัก มีภูมิคุ้มกันที่ดี ได้เรียนรู้วิชาความรู้ของเหล่ามนุษย์ และได้มีเพื่อนกันนะคะ เรื่องอาหารไม่ต้องห่วงจ้า เดี๋ยวอาจารย์แม่มดจะเสกของที่แต่ละตนชอบให้กินนะ เราจะเรียนกันถึงแค่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น แล้วให้คุณยายสปีดไปส่งแต่ละตนถึงที่สิงสถิตอย่างปลอดภัยค่ะ ในค่ำคืนนี้จะเป็นเพียงการปฐมนิเทศให้เด็กๆได้รู้จักกับคุณครูนะคะ เราจะเริ่มการเรียนการสอนในคืนพรุ่งนี้นะ เอาล่ะ ครูตนแรกของเรา ครูไข่สอนวิชาคณิตศาสตร์หรือวิชาเลข ขอเสียงปรบมือให้คุณครูด้วยจ้า เรื่องการคิดเลขไว้ใจครูไข่ได้เลย และคุณครูตนต่อไปครูแวมไพร์ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษสุดสวย I like you baby have fun to my classroom และนี่คือคุณครูวิทยาศาสตร์ของเราอาจารย์แฟรงเกนสไตน์ เรื่องผีวิทยาศาสตร์อาจยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่วิทยาศาสตร์จะนำพามนุษย์ไปสู่ความเจริญ คุณครูมากความสามารถสอนทั้งวิชาภาษาไทย วิชารำนาฏศิลป์ การร้องเพลง การแสดงละคร การสวดมนต์ และการหลอกมนุษย์ คุณครูนางรำค่ะ การหลอกมนุษย์ได้ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องผ่านการเรียนรู้ในหลายๆศาสตร์ และก็คุณครูสอนพละ คุณครูกระหังค่ะ นอกจากความรู้ใส่สมองแล้ว ร่างกายของพวกเธอก็ต้องแข็งแรงนะ ถึงจะตามหลอกมนุษย์ได้ทัน และหากมีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษากับคุณครูคอยาว คุณครูประจำชั้นของพวกเธอได้เลยนะ มีอะไรก็บอกครูได้นะจ๊ะ แล้วก็มีครูห้องพยาบาล ครูมัมมี่กับคุณลุงพาลง คุณลุงกับปะคอยดูแลความสะอาดเรียบร้อยให้จ้า อย่าซนจนได้แผล ไม่งั้นครูมัมมี่จะจับมัดด้วยผ้าพันแผลเลย เอาล่ะโอเคจ้า วันนี้เราก็จะจบการประถมนิเทศแล้ว กินอาหารกันก่อนกลับนะ และอาจารย์แม่มดก็เสกอาหารที่แต่ละตนชอบมาให้ทานกัน น้องตานีทานอย่างอร่อย การมาโรงเรียนนี่ดีจริงๆเลยนะ ได้ทั้งเพื่อนใหม่และก็จะได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลย น้องตานีจะตั้งใจเรียนค่ะ